อาบน้ำอยู่ข้างๆนี้เช่นกัน
สวัสดีค่ะ หนูใครเอ่ยหนูใครหนูชื่ออะไร
เสียงของหนุ่มแซ่หวางทำให้หญิงสาวทั้งสองตกใจ
หนูชื่ออะไร โอ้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 ชนชนชน
ร้องวีดหวายทำท่าจะว่ายลอยคอหนี
เดี๋ยวก่อนทักก่อนทักก่อน
หนุ่มแซ่หวางเห็นดังนั้นก็โบกมือให้พร้อมพูดว่า
สวัสดีค่ะ อ่ะขึ้นอ่ะขึ้นแหละเออขึ้นอ่ะ อย่านะอย่าซนนะขี้เกียจตามจับ
น้องสาวไม่ต้องกลัว พี่ไม่ใช่คนร้าย
สวัสดีค่ะ
พี่มาขายสินค้ากำลังจะกลับเชียงตุง
ใกล้เลยเห็นกล้องไหมสวัสดีค่ะมารับหนูเร็วๆนะคะ
มาพักแรมที่ข้างห้วย พี่มาอาบน้ำไม่ต้องกลัวพี่หรอก
ชื่ออะไรเอ่ยตะเภาเงินตะเภาตองดึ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 งหนูอาบน้ำรอแล้วนะคะ
เสียงของหนุ่มหวาง ทำให้หญิงสาวสองคน ซึ่งกำลังจะว่ายน้ำหนี
เดี๋ยวดิ
หันกลับมามอง
หนูอาบน้ำรอแล้วนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยโอ้โอ้จะหลุดมือจะหลุดมือ
ต่างคนต่างมอง หนุ่มหวางส่งสายตาเจ้าชู้กรุ้มกริ่ม
กำลังซน
แย้มยิ้มให้
โอ้โอ้
ค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากก่อไม้
อย่านะอย่าปีนลงนู่นจักรเลยอีแรดมันนอนอยู่ตรงนู้น
แสดงตัวให้หญิงทั้งสองได้แลเห็น หญิงสาววัยรุ่นชาวไตทั้งสองทำท่าตื่นกลัวอยู่อึดใจหนึ่ง
เดี๋ยวอีแรดมันจัดการ นี่ อ่ะพอแล้วพอแล้วโอ้หนูจ็นจัดหนูจนจัด
ทันทีก หันหน้าไปหากัน จากนั้นก็หัวเราะเสียงใส
เนาะอยู่ในกรงหนูอยู่ในกรงกรงมันเล็ก
วักน้ำใส่กัน
อ่ะ
แต่ดวงตาวาววามงดงามของเธอทั้งสองชำเลืองแลมามองทั้งหนุ่มหวาง
ดิ้งดิ้ง ดิ้งดิ้งอ่ะพอแล้วพอแล้วเออจะตกจะตกเดี๋ยวปิดกล้องก่อนปิดกล้องก่อน